โอ้ตาข้างนี้ของน้องใช่ไหมลูกแน่เออมือแม่สะอาดแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอาลูกสาว มาหากินด้วย เขาชื่อพี่กิ้งนะเนี่ย ตอนเด็กๆเขาจะเป็นเชอรี่อายเนี่ยพาเขาไปผ่าตัดแล้วบางทีตาเขาชอบเจ็บอยู่เรื่อยเลย เนี่ยเวลาสุมาลีเห็นเขา ตาเจ็บตาอักเสบตรงนี้ก็จะมียาอย่างเงี้ยทาให้เขาค่ะ นะคะอย่างวันเนี้ย เห็นนั่งร้องไห้อยู่ ก็อ้าวตาไม่ค่อยดีก็เลยนี่ก็เลย จะใส่ยาให้เขาวิธีใส่ยาเนี่ยให้เราบีบยาลงไปที่ หลังนิ้วก้อยนะคะเนี่ย นิ้วก้อยนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะเนี่ยบีบลงที่หลังนิ้วก้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปป้ายที่ตาเขาเพราะเราจะไป ชี้ตรงๆเพื่อป้ายตาเขาไม่ยอมนะคะเราต้องใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนด้วยนะคะเนี่ยถ้าเป็นเล็บถ้าเป็นเล็บหรือว่าเป็นถ้าเป็นปลายนิ้วที่มีเล็บหรือไม่ก็หลอดหลอดยานี่มันอันตรายสุมาลีจะใช้วิธีนี้เขาก็จะยอมนะคะเนี่ย ไอ้น้องทาตาให้น้องหน่อยนะคะ น้องนั่งให้ดีๆลูกน้องนั่งให้ดีน้องทาตาหน่อยค่ะนี่น้องดูท่านผู้ชมนะลูก ตาข้างไหนของน้องนะ ตาข้างนี้ใช่ไหมลูก โอ้ตาข้างนี้ของน้องใช่ไหมลูกแน่ เออมือแม่สะอาดแล้ว ตาข้างซ้ายของน้องเห็นไหมคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ดูสิคะน้องเสร็จแล้วค่ะ สะอาดเลยน้องสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามน้อง สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ